สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมวิรัตมุจลินนะครับจาก Sony Center by บุรพาวัฒน์นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป <laughs> สักพักหนึ่งนะครับอ่าวันนี้ก็กลับมาพร้อมกับอ่ามาแนะนำหูฟังตัวใหม่นะครับของ Sony ที่เปิดตัว สดๆร้อนๆนะครับ ปล่อยให้พรีออเดอร์แล้วนะครับ วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็คือตัว ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ นะครับ เป็นหูฟัง Truly Wireless ตัวใหม่นะฮะ ด้วยราคาเปิดตัวมาที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมก็ สำหรับราคานี้สำหรับสเปคที่ให้มาผมคิดว่าถูกมากๆนะครับ คุ้มค่ามากที่จะจับจองเป็นเจ้าของนะครับผม ด้วยฟังก์ชันนะครับ บางตัวเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาจากตัวปีที่แล้วให้ดีขึ้นนะครับ บางตัวก็ new เลยนะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เข้ามาอยู่ในตัว หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ตัวนี้นะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ด้วยตัวนี้เป็นหูฟัง noise cancelling นะครับ ปีนี้ processor นะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ new processor นะครับ เป็นตัวใช้ตัว วี หนึ่ง นะครับ ปีที่แล้วรู้สึกจะเป็น เอ็น คิว หนึ่ง นะครับ คู่กับตัว Dual Microphone Sensor นะครับ ไมโครโฟนที่ตรวจจับเสียงนะครับ เพื่อที่จะหักล้างออก เพื่อที่จะตัดเสียงรบกวนให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ก็คือเรียกได้ว่า ตัดเสียงรบกวนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับ driver หกมิลลิเมตรตัวนี้นะครับ ก็บอกว่ามีเพิ่มแม่เหล็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นมาอีก เพื่อให้ เรารับฟังในเสียงที่มีย่านความถี่ต่ำได้ดียิ่งขึ้นอีกนะ คือเสียงเบสที่หนักแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว บลูทูธนะครับ ปีนี้ออกมาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วนะครับ ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดสอง จะมาพร้อมกับ แอล ดี เอ ซี นะครับ เป็นตัวแรกเลยที่ แอล ดี เอ ซี ในในในที่เป็น Truly Wireless นะครับ ก็คือจะส่งสัญญาณเสียง นะครับ ที่เป็น Hi-Res ได้นะครับ ก็คือคุณภาพเสียงที่สูงนั่นเองนะครับทำให้เราได้รับฟังเพลงนะครับแล้วรับฟังเสียงที่ดียิ่งขึ้นจากตัวเดิมนะครับ พร้อมกับตัว ดี ซี เอส เอ็กซ์ ที่พัฒนาขึ้นมาปีนี้เป็น ดี ซี Extreme นะครับ เป็นการ คืนค่าเหมือนกับไฟล์ที่โดนบีบอัดนะครับ แล้วก็กลับมาให้เป็นเท่ากับต้นฉบับ ปีนี้จะทำได้แบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว ดี ซี Extreme ตัวนี้นะครับ มาดูที่ตัวการควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็น Touch Sensor หรือว่า ทัชข้างๆหูเหมือนเดิมนะครับ ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวที่เอาไว้ทัชเปลี่ยนระหว่าง Ambient Sound นะครับ ทัชอีกหนึ่งครั้งก็คือเป็น Noise Cancelling
Noise cancelling.
นะครับ ทัชอีกครั้งก็จะ off ก็จะวน loop อยู่ ส่วนฝั่งขวานะครับ ก็ถ้าเป็นค่ามาตรฐานที่ตั้งมานะ แตะทีนึงนี้จะเป็น play เป็น pause นะครับ สองครั้งเป็นเปลี่ยนเพลงนะสามครั้งจะเป็นเพลงก่อนหน้า หรือว่าในการรับสายก็แตะครั้งหนึ่งก็เป็นเป็นวางสายนะครับ แล้วก็ที่มาใหม่ตัวนี้นะครับ เอาเทคโนโลยีจากตัว ดับเบิลยู เอส เอ็ม สี่ นะครับ พัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ตัวครอบหูปีที่แล้วมาก็คือ Speak to Chat นะครับ ปกติแล้วถ้าเราฟังเพลงอยู่นะเราต้องการคุยกับคนอื่นนะครับ เราต้องแตะเพื่อเปิด Ambient Sound นะครับ เราจะได้ยินเสียงรอบข้างเลย ได้ยินเสียงคนพูดกับเราเลย แต่ตัวนี้มาพร้อม Speak to Chat แค่เราพูดออกไปด้วยเสียงของเรานะครับ หูฟังก็จะเบาเสียงเพลง พร้อมกับเปิดโหมดเอาเสียงข้างนอกเข้ามา ให้เราได้คุยกับคนอื่นได้เลยนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าจะให้เปิดระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ มี สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ สามสิบ วินาทีนะครับ เราก็ไปตั้งได้นะครับ
Oh, hey.
Come on, it's time to go.
เทคโนโลยีใหม่นี้ก็ยังยังทำให้ดีขึ้นอย่างตัว Adaptive Sound Control นะครับ ตัวนี้ ก็ สมมุติว่า เราทำกิจกรรมอะไรอยู่ หูฟังเขาจะ เขาจะค่อนข้างจะฉลาดมาก เขาจะปรับแต่งนะครับ ให้เราอัตโนมัติ ยกตัวอย่างว่า ฮะเรานั่งเรานั่งอยู่ในอาคารนะครับ อยู่ในสนามบินอยู่ในโรงพยาบาล เรานั่งรออะไรสักอย่างนะครับ เราฟังเพลงอยู่ เราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ เขาก็จะตัดเสียงบรรยากาศออก แต่เมื่อไหร่มีเสียงประกาศ มีเสียงคนมาพูดกับเรานะครับ หูฟังก็จะเอาเสียงนั้นเข้ามาให้ด้วยนะครับ จะไม่ได้ตัดทุกอย่างทำให้เราไม่พลาดทุกการสื่อสารนะครับผม แต่ถ้าเราเดินอยู่ตามท้องถนน เราออกจากอาคารแล้ว เราเดินอยู่ตามท้องถนน มีผู้คนเดินไปเดินมา มีรถวิ่งนะครับ หูฟังเขาก็จะ เบาเสียงเพลงเราลงนะครับ แต่เพิ่มเสียงบรรยากาศรอบนอกเข้ามาให้เราโดยอัตโนมัติทำให้เราได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ สมมุติเราเดินทางแล้วทีนี้นั่งรถนั่งเครื่องอยู่ เราต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วตัวนี้นะครับ หูฟังเขาก็จะตรวจจับว่าตอนนี้เรา เราทำอะไรอยู่ เขาก็จะตัดเสียงบรรยากาศทั้งหมดรวมถึงเสียงคนเสียงทุกอย่างออกให้ได้ยินแต่เสียงเพลงที่เราชอบนะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้ดีมากๆ เท่าที่ได้ลองกับตัวเองนะครับ ขึ้นเครื่องบินเนี่ย เงียบเลยนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงทุกอย่างนะครับ ตัวต่อมาที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัว Favorite Sound Setting นะครับ ตัวนี้หูฟังจะจดจำ ว่า เราตั้งค่าอะไรไว้บ้างตาม location ด้วยนะครับ ก็คือดีมาก อย่างสมมติว่าอยู่บ้าน ผมตั้งไว้ว่าให้ตัดเสียงรบกวนแค่นี้นะครับ เอาเสียงข้างนอกเข้ามาแค่นี้ พออยู่ที่ทำงานนะครับ ก็ต้องเปิดเสียงเสียงข้างนอกเข้ามาเพื่อให้ได้ยินคุยกับคนทำงาน แต่ถ้าเดินไปวิ่งตามสวนสาธารณะก็เปิดไว้อย่างเงี้ยนะครับ คือหูฟังก็จะจำตาม location เราเลย ว่าเราอยู่ตรงไหนเราปรับอะไรไว้นะครับ สามารถเข้าไปเซตตั้งค่าได้นะครับ ผ่านโปรแกรม Sony Headphone Connect นะครับผม ตัวหูฟังปีนี้ออกแบบมาแบบ ค่อนข้างจะกระชับยิ่งขึ้นขนาดที่เหมาะยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยตัวตัวโฟมที่ใส่เนี่ย แล้วก็ด้วยซอฟต์แวร์เขาจะตรวจจับว่า เราใส่อยู่มันพอดีไหมนะครับ มันมีลมเข้า น้อยมากเพียงไหน เพื่อให้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับเลยว่าฝั่งซ้ายกำลังพอดีแล้วนะ ฝั่งขวาหลวมอยู่หรือเปล่าอ่าหูบางเราบางคนไม่เท่ากันนะ อย่างของผมสองฝั่งผมก็อาจจะใส่ใส่คนละไซส์ด้วยนะครับ การโทรศัพท์นะครับ ปีนี้ไมค์มาดีมากนะครับ ตัวตัวโทรศัพท์นะครับ จะมีตัว beamforming นะครับ แล้วก็ตัว bone conduction นะครับ เข้ามาช่วย เป็นการทำงานนะครับ จับเสียงเราจับเสียงหลักนะครับ จับแม้กระทั่งการสั่นในการพูดนี่แหละครับ ตัวเซ็นเซอร์เขา แล้วก็กรองเสียงอื่นที่อยู่รอบๆตัวเราออก เพื่อให้ปลายทางนะครับ ได้ยินเสียงเราชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว ไมค์ตัวนี้ก็ยังรองรับตัว voice assistant นะครับ เป็นการ สั่ง หูฟัง เป็นการถามหูฟังนั่นแหละ เหมือน Google Assistant ทั่วไปนะครับผม การชาร์จ ตัวนี้รองรับนะครับ เป็น wireless charge นะครับ บางทีเรารีบด่วนๆเราวางไว้เลย ไว้ที่แท่นชาร์จ ไม่ต้องเสียบสายนะครับ รองรับ wireless charge แล้วนะครับ แล้วก็ สายออกกำลังกายนะครับ ชื่นชอบตัวนี้มาแล้วนะครับสำหรับตัว water resistant นะครับ เป็นการกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็คือกันเหงื่อนะครับกันละอองน้ำได้นะครับ เวลาวิ่งอยู่ข้างนอกนะครับ มีเหงื่อนะครับ หรือว่าเรามีน้ำสาดมานะครับ ตัดเสียงลมในตัวด้วย ค่อนข้างจะครบครันนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะฮะ ตัวนี้แปดบวกสิบหก นะครับ ก็คือการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะครับ ในหูฟังเราจะฟังได้ แปด ชั่วโมง ส่วนในตัวที่ชาร์จแบบที่เก็บนะครับ ก็มีให้อีก สิบหก รวมกันก็เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มนะครับ มีโหมด Quick Charge ให้ด้วยนะครับ ก็ ชาร์จรุ่นก่อนนี้ก็คือจะชาร์จ สิบ นาทีจะฟังได้ หกสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง แต่สำหรับ WF พัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ตัวนี้นะครับ ชาร์จแค่ ห้า นาทีนะครับ เราจะสามารถฟังได้ถึง หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน สามร้อยหกสิบ Reality Audio ก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นการฟังเสียงแบบรอบทิศทางนะครับ ก็ต้อง set up ในแอปพลิเคชันเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เพลงเพลงที่เราฟัง คอนเทนต์ที่เราฟังก็ต้องรองรับตัว สามร้อยหกสิบ ด้วยกันนะครับ ครับผมนั่นก็คือตัว สเปค คร่าวๆทั้งหมดของ ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ที่ผมมาเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้ามีของเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำครับวิธีการใช้งานการตั้งค่าการ setting แอปต่างๆ ให้คุณลูกค้าได้รับชมแน่นอนครับผม ถ้าสนใจก็พรีออเดอร์ได้นะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่ Sony Center ทั้ง สี่ สาขาของเราไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ เซ็นทรัลระยอง เดอะมอลล์งามวงศ์วาน แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวตัวหูฟังเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรสงสัยก็เม้นไว้ข้างล่างได้นะครับ ร่วมพูดคุยกัน ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
We ain't never going home. Ain't never going home. You better know. We ain't never going home. Ain't never going home.